เผยข่าวลือสเปคกล้อง Galaxy S ยี่สิบห้า Edge ได้กล้องคู่ สองร้อย ล้านพิกเซลกับ สิบสอง ล้านพิกเซล อัปเกรดจาก เอส ยี่สิบห้า ในงาน Galaxy Unpacked สมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy S ยี่สิบห้า Edge ได้เผยโฉมทางการออกมาแล้วนะครับ ต่อมาก็ได้มีการพลิกโผในเรื่องของกล้องนิดหน่อยครับ เพราะจากข่าวลือตอน เอส ยี่สิบห้า Slim ระบุไว้ว่ารุ่นนี้จะมีกล้องหลัง สาม ตัว แต่ท้ายที่สุดแล้ว เครื่องที่นำมาโชว์ก็มีเพียงแค่ สอง ตัวครับ ล่าสุดก็เลยมีสเปคกล้องคู่นี้ออกมาครับ โดย Tipster อย่าง Panda Flash Pro ได้เผยผ่าน X ว่าเครื่องทดสอบภายในของ Galaxy S ยี่สิบห้า Edge มีกล้องหลังคู่แบ่งเป็นกล้องตัวหลักความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล และกล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล จากข้อมูลที่ว่านี้ Tipster ยังคงเคลมว่านี่คือข้อมูลของเครื่องทดสอบภายใน นั่นหมายความว่าเครื่องที่เป็นตัวจริง ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่มีข่าวลือของ Galaxy S ยี่สิบห้า Slim ต่างคาดกันว่ารุ่นนี้จะมีกล้องหลัง สาม ตัว ที่มีความละเอียดสูง สองร้อย ล้านพิกเซล ห้าสิบ ล้านพิกเซล และ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แต่จนแล้วจนรอดนะครับ เรื่องกล้อง สาม ตัวก็ตัดออกไปจากเครื่องจริงที่นำมาโชว์ได้เลยครับ ส่วนเรื่องความละเอียดของกล้องถ้าให้มาเป็น สองร้อย ล้านพิกเซลกับ สิบสอง ล้านพิกเซลจริง ก็ถือว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะครับ เพราะยังคงเป็นชุดที่ Samsung เลือกใช้อยู่ในปัจจุบัน อย่างน้อยๆกล้องหลักก็ได้อัปเกรดขึ้นจาก Galaxy S ยี่สิบห้า หรือ เอส ยี่สิบห้า Plus เลยครับ สำหรับ Galaxy S ยี่สิบห้า Edge คาดว่าจะเปิดตัวทางการในช่วงเดือนเมษายนนี้ ส่วนจะออกมาตามที่ข่าวลือนี้หรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ